นี่ต้นยูคาลิปตัสนี่ก็เลยจะส่งผลเสียต่อมันสำปะหลังของเฮาที่อยู่อีกแปลงหนึ่ง เพราะว่ารากของต้นยูคาลิปตัสนี่พี่น้องจ๋า สิดูดฝุ่น ดูดปุ๋ย ดูดน้ำ ดูดความชื้นจากมันสำปะหลังเฮา นี่จะมีนู่น พี่น้องสังเกตเบิ่งเลยนู่นค่ะ นี่ อันนี้คือเป็นของหัวแถว แล้วอีกฝั่งทางซ้ายคือว่าต้นไม้ใหญ่ๆ มีผลอย่างหลายเลยเด้อจ้ะ ต่อการเจริญเติบโตของมันสำปะหลังเฮา เพราะว่าเพิ่นแย่งสารอาหารไปจากมันสำปะหลังของเฮาค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ลูกอีสาน CHANNEL กะมาพบพ้อกับพี่น้องอีกคือเก่าเนาะจ้ะ กับช่องลูกอีสาน CHANNEL ช่องที่เกี่ยวกับการแชร์ความรู้และกับประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง เกี่ยวกับการดูแลการปลูกมันสำปะหลัง หรือแม้กระทั่งรวมถึงปัญหาที่เป็นอุปสรรคต่อการเจริญเติบโตของมันสำปะหลังเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้คือกันจ้า สิ่งที่พี่น้องเห็นอยู่ข้างๆลูกอีสานนี่ก็คือต้นยูคาลิปตัสเด้อพี่น้องเด้อ ต้นยูคาลิปตัสนี่เอิ้นได้ว่าเป็นพืชที่ดูดน้ำ เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ ฮากเพิ่นเนี่ย คันเฮาปลูกพืชที่มีอายุสั้นกว่าต้นยูคาลิปตัสนะคะ ต้นยูคาลิปตัสนี่จะดูดสารอาหารจากพืชของเฮาไป คือกันค่ะ กับมันสำปะหลังแปลงนี้ หม่องนี้จะเป็นเขตแดน ซึ่งเขตแดนเนี่ยเพิ่นก็สิมีปลูกต้นยูคาลิปตัสแบ่งเขตแดนไว้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วทีนี้ต้นยูคาลิปตัสนี่ก็เลยจะส่งผลเสียต่อมันสำปะหลังของเฮาที่อยู่อีกแปลงหนึ่ง เพราะว่ารากของต้นยูคาลิปตัสนี่พี่น้องจ๋า สิดูดฝุ่น ดูดปุ๋ย ดูดน้ำ ดูดความชื้นจากมันสำปะหลังเฮา บัดทีนี้พี่น้องมาเบิ่งนี่เด้อ นี่ค่ะ มาเบิ่งต้นมันสำปะหลังติล่ะ นี่ค่ะ ต้นมันสำปะหลังจะสิต้นน้อยๆ เพราะว่าเพิ่นถูกดูดสารอาหารไปจากดิน ต้นยูคาลิปตัสนี่ดูดสารอาหารไปจากเพิ่นเด้อพี่น้อง เพิ่นก็เลยเจริญเติบโตได้บ่เต็มที่ สังเกตได้หลายต้น หรือบ่ซั้นพี่น้องก็สังเกตเลยว่าบริเวณของหัวคองมันเนี่ยค่ะ บริเวณของหัวคองมันนี่ บางเทื่อนี่แม้กระทั่งตอนที่เฮาปลูก หัวคองมันนี่มันยังบ่เจริญเติบโตเลยพี่น้อง บางหม่องนี่ก็ตาย ต้นก็ตายนะจ๊ะ นี่เห็นบ่ เนี่ย ตาย น้องสังเกตเบิ่งโลด คือจั่งเฮาปลูกนี่ค่ะ หม่องหัวเนี่ยคือสิตาย บางหม่องนี่ก็ตายเป็นเวิ้งใหญ่เลยนะพี่น้อง พี่น้องสังเกตเบิ่ง ปกติเนี่ย ตรงนี้จะมี นู่น พี่น้องสังเกตเบิ่งเลยนู่นค่ะ นี่ อันนี้คือเป็นของหัวแถว แล้วอีกฝั่งทางซ้ายมือเนี่ยคือเป็นต้นยูคาลิปตัส ต้นยูคาลิปตัสนี่จะกินพื้นที่ไปหลายเติบเด้พี่น้อง บ่แม่นว่ากินแต่แค่ต้นหนึ่ง ต้นสอง ต้นสามนี่ค่ะ นี่กินเป็นเวิ้งไปเลย เพราะว่ารากเพิ่นนี่กระจายยาวแฮงเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ลูกอีสาน CHANNEL นี่ก็สิพิสูจน์ให้พี่น้องเบิ่งว่าต้นน้อยๆ น้อยๆ แบบจั่งซี้นี่ หัวเพิ่นนั่นมีบ่เด้อพี่น้องเด้อ ไปค่ะ เดี๋ยวลูกอีสานจะพิสูจน์ให้พี่น้องเบิ่ง นี่เบิ่งโลดค่ะ แม้กระทั่งลำต้นเพิ่นก็ยังอุดมสมบูรณ์ได้บ่เต็มที่ ก็ยังต้นน้อยพี่น้องนี่ ย้อนถูกดูดสารอาหารไป เดี๋ยวสิมาเบิ่งหัวเพิ่นเด้อ สิเป็นจั่งใด สิมีหัวบ่ หรือสิมีแต่ต้น เนี่ย เบิ่งติล่ะพี่น้อง แม้กระทั่งดิน ดินก็แข็งเป๊กเลยจ้ะ ดินนี่แข็ง โอ้ ย้านบ่มีหัวให้พี่น้องเบิ่งอยู่เด้อนี่ ดินก็แข็งๆ ซะ หวายพี่น้อง หัวบ่มีเลยจ้ะ นี่พี่น้อง เออ มีอยู่นี่ หัวเดียว มันบ่ฟู หัวเพิ่นบ่ฟูคือจั่งหม่องอื่น หม่องอื่นนี่ หัวเพิ่นฟู เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ถูกแย่งสารอาหาร หัวเพิ่นก็ดก หม่องนี้มีสองหัวพี่น้อง นี่แหละจ้ะ มีสองหัว มาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ นี่ค่ะ นี่ หนึ่ง สอง น้อยๆ พี่น้อง หัวเพิ่นน้อยๆ น้อยๆ คือต้นเพิ่นนั่นล่ะ นี่ เห็นบ่จ้ะ นี่ นี่ละหัว นี่ละหัวเพิ่น นี่ล่ะ ข้อเสีย ข้อเสียคือว่าถึงแม้ว่าตอนที่เฮาปลูกมันสำปะหลังเนี่ย พี่น้องก็บ่จำเป็นจะต้องปลูกให้สุดคลองก็ได้ค่ะ เพราะว่าบริเวณสุดคลองเนี่ย แถวไฮ่มันสำปะหลังทางบ้านลูกอีสาน CHANNEL เพิ่นมักสิมีแบ่งเขตเนาะ มักจะมีต้นไม้ บางเทื่ออาจก็จะบ่แม่นต้นยูคา แต่ว่าอาจจะเป็นต้นไม้จั่งซี้พี่น้อง ฮากฝอยฮากแก้วเพิ่นก็หลาย หลายกว่ามันสำปะหลังเฮาเนาะ ต้นไม้ใหญ่ๆ มีผลอย่างหลายเลยเด้อจ้ะ ต่อการเจริญเติบโตของมันสำปะหลังเฮา เพราะว่าเพิ่นแย่งสารอาหารไปจากมันสำปะหลังของเฮาค่ะ นี่พี่น้องจ๋า พี่น้องเบิ่งเลยจ้ะ นี่ นี่ อันนี้ก็สิเป็นเทิงต้นบักตะกบ เป็นต้นยูคา อันนี้ก็สิเป็นต้นมันที่อยู่หัวคลอง ลักษณะของดินเพิ่นพี่น้องนี่ ดินนี่แข็งเป๊กเลยเด้อจ้ะ ดินแข็งเป๊กเลย ดินบ่มีสารอาหาร ดินบ่มีฝุ่นมีปุ๋ย เพราะว่าถูกต้นยูคาลิปตัสดูดสารอาหารไปพี่น้อง ไปค่ะ ไปเบิ่งอีก นี่ ต้นนี้ก็ตาย ก็เหลือแต่ส่ำนี้แหละพี่น้อง แข็งแยงอยู่จั่งซี้ แต่ว่าเพิ่นก็ยังสามารถมีชีวิตรอดมาได้จนป่านนี้ ก็ถือว่าเพิ่นเก่งเติบเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่ เอามาเบิ่งอีก ต้นนี้ก็คือกัน นี่พี่น้องเบิ่ง ต้นนี้ก็คือกันจ้า นี่ ความใหญ่ของลำต้นนี่บ่มีเลย โอ้ ไปเบิ่งอีกพี่น้อง ฝั่งนี้ก็แฮ่งเป็นต้นยูคาอีกค่ะ ยาวไปเลยพุ้น ต้นยูคาเบิดเลย เนี่ย ต้นนี้ก็บ่ได้ อันนี้ก็ถือว่าบ่ผ่านดอกพี่น้อง ยับมาอีก หม่องนี้กับหม่องนี้ ที่จริงแล้วหม่องนี้ควรจะมีต้นมันเด้ ก็บ่มี ก็ถือว่าเพิ่นกินพื้นที่ไปหลายเนาะพี่น้อง นี่ เบิ่งติล่ะค่ะ เบิ่งต้นเพิ่น เอา นี่ล่ะพี่น้อง ข้อเสีย คันเฮาคิดสิปลูกมันสำปะหลัง แปลงพื้นที่หม่องใดที่มีต้นไม้ใหญ่หลายๆ นี่ มันสำปะหลังเฮาก็สิบ่งามเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิถูกดูดสารอาหารไปเบิดเลยจ้ะ พุ้น เป็นเวิ้งเลย แต่คันเฮาสมมุติว่าเฮาเทียบไปกับข้างในนี่ก็ถือว่าผ่านนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เอาค่ะ ถึงแม้ว่าเฮาสิใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยหลายปานใดก็ซ่าง มันเฮาเนี่ยก็สู้ฮากไม้ต้นใหญ่ๆ บ่ได้พี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เฮาปลูกมันสำปะหลัง เฮาก็ให้เว้นๆ ต้นไม้ใหญ่ๆ ออกไปเลยค่ะ บ่จำเป็นที่ต้องปลูกให้สุดคลองค่ะ เพราะว่าจั่งใดมันเฮาก็บ่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เอาค่ะ สำหรับคลิปนี้ลูกอีสาน CHANNEL ก็มาแชร์ให้พี่น้องได้ฟังเนาะ ว่าการปลูกมันนี่เป็นจั่งใด คันเฮาเจออุปสรรคแบบนี้ เฮาควรจะเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง เฮาก็ลองเอาไปปรับใช้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สิฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ล่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่จ้า เฮาจั่งมาพ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ